ครับคุณผู้ชมในคลิปนี้สำนักงานประกันสังคมได้เผยแพร่ในเรื่องของ สิทธิของผู้ประกันตนนะครับ กรณีคลอดบุตร ตรงนี้นะครับสามารถจะยื่นสิทธิ์ยื่นใช้สิทธิ์กรณีคลอดบุตรผ่านเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคมได้หรือไม่นะครับ แล้วก็มีเงื่อนไขในการรับสิทธิ์เนี่ยมีเงื่อนไขอย่างไรนะครับ เราลองมาดูในรายละเอียดนะครับ ตรงนี้นะครับ ผู้ประกันตนสามารถจะยื่นใช้สิทธิ์กรณีคลอดบุตรผ่านเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคมได้หรือไม่คำตอบนะครับก็คือได้นะครับ ผู้ประกันตนสามารถยื่นผ่านเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคมบนระบบ e-self service ยื่นได้ทั้งกรณีคลอดบุตร ค่าตรวจและค่าฝากครรภ์นะครับ เพราะฉะนั้นสะดวกสบายแล้วนะครับ ไม่ต้องไปที่สำนักงานประกันสังคม ยื่นผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะครับ เงื่อนไขก็คือ คุณผู้ชมนะครับที่จะได้รับสิทธิ์กรณีคลอดบุตร ค่าตรวจและค่าฝากครรภ์เนี่ย จะต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า เดือน ภายใน สิบห้า เดือนก่อนเดือนคลอดบุตรนะครับ แล้วก็ค่าตรวจค่าฝากครรภ์เนี่ยเท่าที่จ่ายจริง จ่ายให้ตามที่จ่ายจริงจำนวน ห้า ครั้งไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ดังนี้ ถ้าอายุครรภ์ไม่เกิน สิบสอง สัปดาห์ นะครับ เท่าที่จ่ายจริงแต่ว่าไม่เกิน ห้าร้อย บาท อายุครรภ์มากกว่า สิบสอง สัปดาห์ แต่ไม่เกิน ยี่สิบ สัปดาห์ เท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน สามร้อย บาท ถ้าอายุครรภ์มากกว่า ยี่สิบ สัปดาห์ แต่ไม่เกิน ยี่สิบแปด สัปดาห์ เท่าที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน สามร้อย บาท ถ้าอายุครรภ์มากกว่า ยี่สิบแปด สัปดาห์ แต่ไม่เกิน สามสิบสอง สัปดาห์ เท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน สองร้อย บาท ถ้าอายุครรภ์ ไม่เกิน ถ้าอายุครรภ์มากกว่า สามสิบสอง สัปดาห์ถึง สี่สิบ สัปดาห์ขึ้นไป ก็ จ่ายได้ที่ได้เท่าที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน สองร้อย บาท นะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ ค่าคลอดบุตรเนี่ยสามารถที่จะได้รับค่า ค่าคลอดบุตรสามารถคลอดบุตรที่สถานพยาบาลใดก็ได้นะครับ โดยจะได้รับค่าคลอดบุตรเหมาจ่าย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และก็เบิกได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง หมายความว่า จะคลอดบุตรกี่ครั้งเนี่ยก็จะเบิกได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ต่อมาเงินสงเคราะห์การหยุดงานเพื่อการคลอดบุตร ก็จะได้รับด้วยนะครับในอัตราร้อยละห้าสิบของค่าจ้างเป็นเวลาถึง เก้าสิบ วัน โดยเบิกได้ไม่เกิน สอง ครั้งนะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะสอบถามข้อมูล ก็สามารถ ไปดูไปสอบถามข้อมูลได้นะครับที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทรสายด่วนหมายเลข หนึ่งห้าศูนย์หก ซึ่งซึ่งเขาให้บริการทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ